สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา พบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้มาพบกันใน ที่ว่ามาแนะนำสินค้านะคะ ค่ะ มาแนะนำสินค้า แคลแมกหรือแคลเซียมนะคะ ที่ผสมแมกนีเซียมนะคะ ค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ ช่วยลดอาการ ปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์นะคะ แล้วก็ ไขกระดูกทับเส้นนะคะ ไขกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการนอนกรนนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ วิธีรับประทานก็คือครั้งละ 1-2 เม็ดนะคะ ครั้งละ 1-2 เม็ด วันละ 1-2 เม็ดนะคะ หลังอาหารเช้าและเย็น หลังอาหารเช้าและเย็นนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ แอดกระต่ายน้อยนะคะ แอดกระต่ายน้อยหรือ แอดสาวลับแลนะคะ สาวลับแลพารวยนะคะ หรือสาวลับแลพารวยนะคะ ค่ะ แล้วก็ติดต่อได้อีกช่องทางนึงค่ะ ช่องสาวลับแลพารวยนะคะ สาวลับแลพารวยนะคะ ไปติดต่อได้ที่ช่องทางนู้นได้เลยนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรนะคะก็คือ 0942361464 นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0942361464 นะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางนะคะ แล้วก็หรือว่า คอมเมนต์ในที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ ขอขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ